สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะเป็นการจับสายการแข่งขันนะครับ Fire and Ice Tournament นะครับของเกม สิบสอง หางนะครับ โดยการจับเนี่ยจะเป็นการจับสายแข่งนะครับในรอบคัดเลือกแบบออนไลน์นะครับ โดยเราจะมีแบ่งเป็นสองเซิร์ฟเวอร์นะครับ คือ Carronian แล้วก็มูเปียนะครับ เราจะเริ่มแบ่งที่ Carronian ก่อนนะครับ Carronian เนี่ยจะมี สี่ สายนะครับ คือสาย A B C แล้วก็ D นะครับผม เราจะมาเริ่มจับที่ทีมแรกก่อนนะครับ ทีมแรกนะครับจะเป็น เอ หนึ่ง นะครับของ Carronian นะครับ ทีมแรกนะครับได้แก่วาเลนไทน์นะครับเป็น เอ หนึ่ง นะครับ ทีมที่สองนะครับ เอ สอง นะครับเบคอนนะครับผม ต่อไปเป็น เอ สาม นะครับผมคุรุรุ and the Gang นะครับ เอ สี่ นะครับ ดี ดี ที นะครับ ต่อไปจะเป็นสาย B นะครับ บี หนึ่ง นะครับ มาเนียเรนเจอร์นะครับ บี สอง นะครับ Impossible ครับ บี สาม นะครับ อะไรเกาะ บี สี่ นะครับ เซฟิลอสครับ ต่อไปเป็นสาย C ครับ ซี หนึ่ง ครับ Mosquito ครับ ซี สอง ครับ เอ แอล เอส ครับ ซี สาม ครับ อันตรายนะจ๊ะ ซี สี่ นะครับผม ไมโลครับ ต่อไปจะเป็นสายสุดท้าย อ่า ของเซิร์ฟ Carronian นะครับ สาย D นะครับ เริ่มที่ ดี หนึ่ง นะครับ มูนด็อกครับ ดี สอง นะครับ ที บี บี เอ็น ครับ ดี สาม นะครับ Endless ครับ และทีมสุดท้ายนะครับของเซิร์ฟเวอร์ Carronian นะครับผม คินโชป๋องเขียวครับ